สวัสดีค่ะ กลับพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ โอเคค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเพิ่มไลค์ IG ค่ะ ขั้นตอนจะไปยังไงนะคะ ไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนกันก่อนนะคะ เข้าโปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็พิมพ์ ID LINE ตามด้านซ้ายมือเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้บริการปั๊มรูปภาพ IG บัญชีคนต่างชาติค่ะ ซึ่งทางร้านจะมี 2 แบบเนาะ เป็นแบบคนไทยกับ 2 เป็นแบบต่างชาตินะคะ และนี่ก็คือราคาค่ะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 ไลค์นะคะ ไปจนถึง 50,000 เลยค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะลองซื้อ 100 ไลค์ค่ะ พอเราเลือกโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะแอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้นะคะ เป็นรูปภาพ QR code ให้เรานะคะนำภาพนี้ไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ พอเราจ่ายเงินเสร็จนะคะ ให้เราส่งลิงก์ IG เนาะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะไปสอนวิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ เริ่มแรกเลยก็เข้า IG ก่อนค่ะ เลือกมา1รูปนะคะ แล้วก็กดตามลูกศรได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำลิงก์ที่ได้ส่งแอดมินแบบในแชทนี้เลยค่ะ ก่อนเริ่มทำการปั๊มไลค์นะคะ ยอดเก่าของเรามีอยู่ที่0ไลค์แอดมินเนี่ยเขาก็จะสรุปยอดเก่าให้เราดูด้วยนะคะ ระหว่างรอยอดนะคะ ให้เพื่อนๆ refresh หน้าจอแบบนี้ได้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเราเป็น0นะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดทยอยขึ้นเป็น 93 ไลค์แล้วค่ะ ระหว่างที่ยอดกำลังทยอยขึ้นนะคะ ก็จะมี noti แจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ IG ก็ขึ้นครบแล้วนะคะ ตามจำนวนที่เราซื้อนะคะ 100 ไลค์ค่ะ เราสามารถดู noti ได้ด้วยนะคะ ว่าใครบ้างนะคะที่มาไลค์รูปภาพเราแบบนี้นะคะเพื่อนๆพอยอดขึ้นครบนะคะ แอดมินก็จะส่งงานให้เราแบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นการ recheck ยอดนะคะ ว่าโอเคยอดครบแล้วนะคะ
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มไลค์ IG ค่ะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตานะคะ ที่สำคัญรอยอดไม่นานด้วยค่ะ หากใครนะคะอยากมียอดไลค์เยอะๆนะคะ ก็สามารถทักไปหาแอดมินได้เลยค่ะ ที่ LINE @followmk ค่ะ รายละเอียดนะคะอยู่ตรงนี้แล้วเนาะร้านนี้นะคะเปิดให้บริการ24 ชั่วโมงนะ เพื่อนๆว่างตอนไหนก็ add ไปได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครอยากมียอดไลค์อย่ารอช้าเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ การเพิ่มไลค์ IG เนี่ยเป็นงานที่ปลอดภัยนะ เพราะว่าไม่ใช้รหัสนะคะ ใช้แค่ลิงก์รูปภาพ IG เท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ตามในคลิปเลยนะคะ และที่สำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ การเพิ่มไลค์ IG ถูกกฎ IG ด้วยค่ะ 100% ดังนั้นไม่ต้องกลัวเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนเลยเนาะ โอเค ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย